ำแล้วก็มาพร้อมกับความหรูหราตั้งแต่ห้องโดยสารที่จัดการหุ้มหนังที่เป็น Nappa นะฮะแล้วก็ หนังที่เป็น Alcantara นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งต้องตอบสนองความสปอร์ตด้วยพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ค่อนข้างจะกระชับมือนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ง่ายด้วยระบบ Paddle Shift จุดเด่นทางภายนอกนั้นอยู่ที่ล้อของล้อขอบ 19 นิ้วจากโรงงาน แต่ก็ยังมีตัวเลือกให้ลูกค้านั้นได้สัมผัสความสปอร์ตจากล้อ 19 นิ้วแล้วก็ 20 นิ้วตามลำดับด้วย แต่ว่าที่โดดเด่นนั้นก็คงไม่พ้นเครื่องยนต์ครับ เป็นแบบ V8 นะครับก็หมายถึง
ค่ะ
8 สูบนั่นเอง 4,000 ซีซี ควบระบบเทอร์โบชาร์จคู่นะครับที่พร้อมตอบสนองด้วยพละกำลังมากถึง 418 แรงม้า ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้งานที่ไหนนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีแรงบิดถึง 550 นิวตันเมตร สามารถเรียกได้มาตั้งแต่รอบการทำงานเครื่องยนต์ที่ 1,400 รอบไปจนถึง 5,300 รอบต่อนาที
ค่ะ
จับคู่มาพร้อมกับระบบเกียร์ 7 เป็น 7 step นะครับเป็น 7S Tronic นั่นเอง ก็ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 4.8 วินาทีเท่านั้นเองนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ความเร็วปลายนั้นสามารถไปได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ส่วนของเรื่องความประหยัดนั้นเนี่ยรถใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยแต่ยังอยู่ในแถวแถวที่ว่าสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ถึง
ค่ะ
9.7 ไปจนถึง 9.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร
อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นต้อง บอกว่าต้อง ยกคุณงามความดีให้กับระบบ Stop Start นะครับ
ค่ะ
ที่ยังมาพร้อมกับระบบที่เรียกว่าเป็น Cylinder Management นะครับพร้อมสมรรถนะให้เต็มพิกัดอย่างที่ต้องการ Cooking Management นั่นเองนะครับ <laughs> แถมยังขับนิ่มสบายด้วยระบบ
ค่ะ
Air Suspension ด้วยฮะ
ถูกต้องค่ะ ตัวที่สองตามมาคือ Audi S7 นะคะ เป็นสปอร์ตใหญ่ที่ไม่ต่างจากน้องเล็กสักเท่าไหร่ค่ะ นี่ก้าวขึ้นมาดูรุ่นที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะสำหรับ Audi S7 ตัวนี้อาจจะไม่ต่างจาก S6 มากมายนักนะคะ แต่ที่เน้นเรื่องของความหรูหราที่เหมือนจะเรียบเรียงมาจาก Audi A7 ค่ะ ที่มีขนาดใกล้เคียงกันกับรุ่นใหญ่นะคะ ตัวนี้พกความหรูหรามาพร้อมกับขุมพลังในรุ่นเดียวกันกับ S6 สำหรับเครื่องยนต์เป็น V8 นะคะ
ครับ
4,000 ซีซี ว้าว มาพร้อมกับความก้าวล้ำทางเทคโนโลยีที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดานะคะ ที่พลัง
419 แรงม้า
419 แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะคะ 550 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ 7S Tronic ค่ะ
เป็น7จังหวะนั่นเองครับ
สามารถตอบสนองได้ถึง 4.9 วินาที ตัวนี้ไม่ต่างจากตัวรุ่น S6 นะคะก็ว่าได้ โดยเฉพาะกับช่วงล่างเป็น Air Suspension ค่ะ ที่ก็ยังยกมาใช้ทั้งหมดด้วยนะคะ แต่ทีนี้ความแตกต่างที่สำคัญค่ะ อยู่ที่ภายในห้องโดยสารสำหรับ Audi S7 สามารถตอบโจทย์สำคัญได้มากกว่า โดยเฉพาะนะคะเรื่องของความหรูหรา ความกว้างขวาง แต่ที่อาจจะต่างจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ปุ่ม start แบบกด แล้วก็แป้นเหยียบอลูมิเนียมที่มีการตกแต่งใช้ไม้แบบชั้นดีเลยอะค่ะเอามาสอดแทรกตรงนี้ล่ะค่ะ
ครับ มาดูอีกคันนึงครับคือ Audi S8 นั่นก็คือความหรูหราเต็มระดับกับสมรรถนะที่ค่อนข้างจะเหนือชั้นทีเดียวครับเพราะว่า
ค่ะ
S8 นั้นถือว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงในเรื่องของความหรูหรา และก็สมรรถนะที่นำเอารถคลาสใหญ่เนี่ยมาฝัง DNA Sport ให้เร้าใจได้เต็มพิกัดเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ขุมพลังก็คือ V8 เหมือนกันนะครับ8สูบ 4,000 ซีซีตอบสนอง ที่ 520 แรงม้าครับ จากโรงงานนะครับพร้อมแรงบิด
ค่ะ
650 นิวตันเมตรแล้วก็พ่วงมากับระบบเกียร์ 8 จังหวะครับ Tiptronic ที่สามารถสั่งงานได้นะครับเรียกว่าจะสั่งให้มัน ทำที่ทางใดมันก็สามารถที่จะเรียกแรงม้าตัวนี้ขึ้นมาได้ตอบสนองฉับไวนะครับกับ Audi S8 อัตราเร่งจาก0ถึง100ใช้เวลาเพียงแค่ 4.2 วินาที แล้วก็ความเร็วสูงสุดนั้นก็ทำได้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ค่ะ
แม้ว่าเครื่องยนต์จะบล็อกใหญ่นะครับแต่ว่า Audi นั้นก็ยังเล็งเห็นถึงความต้องการในเรื่องความประหยัดน้ำมันที่ติดตั้งระบบ เรียกว่าเป็น Cylinder on Demand นะครับ
ค่ะ
มาพร้อมที่จะทำให้เกิดความประหยัดน้ำมันในระดับ 10.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรครับ
ค่ะ
ความยินดีในโอกาสครบรอบรายการ Auto Today by ravipol โดยบริษัท Mitsubishi Motors Thailand จำกัด บริษัท Hyundai Motors Thailand จำกัด
ขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นในรถยนต์ฮุนได
4 ปีที่รถยนต์ฮุนไดอยู่บนถนนเมืองไทยถึง 10,000 คัน ขอบคุณคนไทยสำหรับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ให้ฮุนไดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง 18 ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมองภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ทุกการแข่งขัน โอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้เสมอ แค่ไม่หยุดแม้มีอุปสรรคมาขวางกั้น และเมื่อความสำเร็จมาถึง เราจะส่งเสียงคำรามไปด้วยกัน คนหัวใจสู้คนหัวใจสิง
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดึงใจ เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุกข์เป็นสุขเริ่มที่ใจรู้จักพอ เหมือนที่โครงการล้างป่าสร้างคนและ14ตำบลวิถีพอเพียงได้พลิกใจคนสำเร็จมาแล้ว มาเริ่มพลิกใจกับปตท.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ซื้อขายรถบ้านรวดเร็วปลอดภัย ต้อง taladrod .com โทร 022510602
ช่วงที่ 2 ค่ะกับ Auto Today by ravipol ช่วงนี้มีสกู๊ปมาฝากคุณผู้ชม เรื่องของกระแสการประหยัดน้ำมันที่มันกำลังมาแรงในขณะนี้นั่นแหละค่ะ
ครับ
เรากำลังพูดกันถึง Honda Brio Eco Challenge ค่ะ กับ Brio ขับประหยัดนะคะ 711 กิโลเมตร จากกรุงเทพถึงสุราษฎร์ธานีและอาจารย์ravipol
อืม
ผู้นี้ล่ะค่ะเป็นผู้ไปทดลองด้วยตัวเองมาแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเมื่อไหร่อย่างไรคะอาจารย์
ครับ จะว่ามันสนุกก็สนุกนะฮะจะว่ามันทรมานทรกรรมมันก็ทรมานทรกรรมเหมือนกันนะฮะ
ทำไมคะ แววๆมาอย่างนั้นเหมือนกันนะ
กระแสรถประหยัดน้ำมันเนี่ยครับก็พูดกันไปแล้วนี่ก็ถือว่าช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับโดยที่
ค่ะ ใช่
งานนี้เนี่ยทางบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยเนี่ยครับเขาก็ได้มีการจัดให้มีในลักษณะของการแข่งขันแบบให้กับสื่อมวลชนสายยานยนต์นะครับขับประหยัดน้ำมันขึ้นโดยใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Honda Brio Eco Challenge นะครับเมื่อวันที่ 25-26 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะ
โดยใช้เส้นทางกรุงเทพเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีระยะทางอย่างที่น้องบอมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ค่ะ
711.2 กิโลเมตร
อ๋อ
ซึ่งก็ใช้น้ำมัน1ถังนะครับที่มีความจุอยู่35 ลิตรแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับคือเราใช้กันอยู่แค่ครึ่งเกือบครึ่งถังเท่านั้นเองนะฮะ 700 กว่ากิโลเนี่ยนะฮะ
อื ม ค่ะ
ในจำนวน35 ลิตรที่ว่าเนี่ยเท่ากับว่าทุกคันนั้นต้องมีอัตราการสิ้นเปลืองขั้นต่ำอยู่ในระดับไม่ต่ำนะฮะต้องบอกว่า
ค่ะ
20 กิโลเมตรต่อลิตรนะ
อืม
นัดหมายจุดสตาร์ทกันที่ทางบริษัทพระราม2 Honda Automobile นะครับ
ค่ะ
เวลาที่นัดกันนั้นก็เป็นเวลาที่ผมแบบแม่กำลังสบายทีเดียวฮะแต่ว่าก็จำเป็นต้องลุกขึ้นมานะครับ
นี่ <laughs> ค่ะ
ก็คือเดินทางออกจากบ้านตี 4แล้วก็มาที่
อืม
ฮอนด้าพระราม2นี่ประมาณตี 5ครับ
นี่คือเหตุผลที่ไม่ขอไปด้วยค่ะ
<laughs> ซึ่งทางทีมงาน Honda นั้นก็ต้องไปถึงก่อนหลายชั่วโมงทีเดียวครับเพื่อที่จะเตรียมร่ถทั้ง
<laughs> ใช
20 คัน
ค่ะ
ให้พร้อมทั้งในเรื่องของการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงลมยางนะครับตามมาตรฐาน แล้วก็มีการติดสติ๊กเกอร์ในจุดต่างๆนะฮะอันนี้คุณกิ๊กนะครับ
อืม
พยายามที่จะตรวจสอบในเรื่องของการเราไม่ให้คุยง่ายคือไม่มีให้การพับกระจกนะ
ค่ะ
เพื่อจะให้เกิดหลัก aerodynamic นี่แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักด้วยนะครับชั่งน้ำหนักคือน้ำหนักว่าทั้งคนแล้วก็สิ่งของของแต่ละคนที่เอาไปนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะนี่ช่างภาพนี่ไง
มาใช่ฮะว่าเท่าไหร่นะครับโดยก็มีการที่จะเอามาหาค่าเฉลี่ย
พกของด้วย
ลมยางนี่ก็ต้องอยู่ในมาตรฐานแล้วก็เรื่องการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรต่างๆนี้ด้วยนะครับแล้วก็การติดสติ๊กเกอร์อย่างที่กล่าวแล้วก็ห้ามปรับเปลี่ยนอย่างเช่นกระจกมองข้างจุดลมยางฝากระโปรงหน้า
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
ซึ่งก็มีการแตะเหมือนกัน
ค่ะ
สวิตช์กระจกข้างแล้วก็ชุดควบคุมแอร์ด้วยนะฮะแอร์เนี่ยนี่เปิดไว้ให้เลยห้ามปิดแอร์
อืม ค่ะ
นะฮะโดยแบ่งเป็นรุ่นเกียร์ CVT 15 คัน
อ๋อ
แล้วก็เกียร์ธรรมดา 5 คันของผมไปเจอเอาเกียร์ CVT นะฮะเดี๋ยวก็จะบอกให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไรยังไงแบบไหน
อ๋อ
ส่วนผู้ขับทั้งสองคนนั้นจะต้องชั่งน้ำหนักรวมสัมภาระ
ค่ะ
เผื่อไว้ในกรณีที่ได้อัตราการสิ้นเปลืองเท่ากันนะครับ
อ๋อ บอกว่าที่น้ำหนักคนทีนี้
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็คันที่แบกน้ำหนักมากก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง
อืม ค่ะ
เริ่ม มีการเริ่มการบรรยายสรุปนะครับเส้นทางแล้วก็กฎกติกาการแข่งขันในเวลา 5:30 น.
อืม
แล้วก็ปล่อยรถคันแรกนะตอน 6 โมงเช้านั่นเองครับ
กติกาเป๊ะมากอะค่ะ
ใช่ครับช่วงที่ 1 ก็เป็นช่วงจากฮอนด้าพระราม2เนี่ยแล้วก็ไปที่ปั๊มปตทบายพาสประจวบคีรีขันธ์ระยะทางทั้งหมด 183 กิโลเมตรครับ
ค่ะ
ใช้ความเร็วกันอยู่ในระดับประมาณ 60 นะฮะ60 70 แล้วก็ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้
อื ม
ถึงจุดพักแรกเนี่ยก็คือปตทบายพาสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระยะทางที่กล่าวก็คือ 183 กิโลเมตรโดยมากเนี่ยจะใช้เวลารวมๆกันแล้วก็ประมาณสัก3ชั่วโมงกับอีกประมาณ 15-16 นาทีนะครับประมาณนั้น
อ๋อค่ะ
อัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 34-35 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ช่วงแรกผมทำได้ 35 กิโลเมตรต่อลิตรในช่วงแรกนะฮะ
ว้าว ค่ะ
ครับก็ช่วงนั้นเนี่ยก็คือผมพยายามแบบรักษาแบบเนียนๆเลยนะฮะพยายามที่จะค่อยๆกดลงไปอะไรแบบ
อืม เส้นทางอืม
คือมันมีวิธีการอย่างนี้ครับคือมันที่ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีคำว่า
ค่ะ
eco
อือฮึ
ก็หมายถึง economic นั่นเองแต่ไอตัว
ค่ะ
economic เนี่ยก็คือถ้าเราพยายามอย่าให้อีกตัวมันดับ
อืม อืม
แต่ถ้ามันดับเนี่ยก็แสดงว่า
ค่ะ
มันเริ่มจะกินน้ำมันมากฉะนั้น
อ๋อ
เราต้องให้ตัวหนังสือสีเขียว eco เนี่ยนะครับขึ้นโชว์ไว้จะใช้ความเร็วยังไงก็ตาม